สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจนะคะ วันนี้มาพบกับพี่รัฐอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่รัฐจะพามาชมนะคะสำหรับรถนะคะที่เราจะจัดแต่งให้กับลูกค้านะคะคันนี้บอกเลยว่าเรานำส่งทางภาคใต้เลยนะคะมันก็รัฐจะโฟกัสให้ดูว่าแต่ละชิ้นนะคะที่ลูกค้าเรียกร้องกันนะคะมีอะไรบ้างโฟกัสแบบเน้นๆเลยนะเพราะว่าคันนี้เรายังแต่งให้ไม่ครบนะคะก็จะรอการตกแต่งอีกนิดหน่อยนะคะอย่างเช่นฝากระโปรงก็จะมีพวกสกู๊ปนะคะแล้วก็ตัวอักษรที่พี่รัฐจะจัดใส่ให้กับลูกค้าก่อนเนาะส่วนตัวเน้นๆเลยนะคะตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นชายสเกิร์ตด้านล่างนะคะที่เราใส่ให้กับลูกค้านะคะตัวชายสเกิร์ตตัวนี้เป็นทรง อาร์ บี เอส นะคะก็จะมีงานให้เลือกหลายแบบมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นสีดำเงานะคะสีนะคะตัดด้วยบอลนะคะมีหูแดงแบบนี้นะคะหรือถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบก็จะเอาเป็นหูดำก็ได้นะคะหรือว่าไม่เอาเลยก็ได้นะคะดีไซน์ออกมานะเดี๋ยวเราแต่งให้นะคะส่วนชิ้นต่อมาอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่โฟกัสให้เห็นชัดๆก็คิ้วซุ้มล้อนะคะตัวนี้เป็นคิ้วซุ้มล้อขนาดหกนิ้วด้วยกันเนาะที่เราใส่ให้กับลูกค้าก็เช่นกันนะคะก็จะมีดำเงาดำด้านมีหมุดไม่มีหมุดนะคะก็ระบุได้เช่นกันเนาะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเลยนี่นะพี่รัฐพามาชมนะคะวันนี้พามาชมเน้นๆนะคะที่ลูกค้าเรียกร้องเลยนะส่วนตัวนี้เป็นแม็กนะคะเป็นแม็กขอบสิบแปดลายดอกไม้นะคะแม็กตัวนี้ยอดฮิตยอดนิยมยอดตลอดกาลเลยนะคะพร้อมกับยาง Monster เอ ที สามนะคะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แบบนี้นะแล้วก็ตัวต่อมานะคะ สติกเกอร์ด้านข้างนะคะตัวสติกเกอร์ตรงนี้นะคะโฟกัสเลยชัดๆนะคะลายลูกค้าสามารถเลือกได้มีให้หลายแบบหลายสไตล์อยากได้แบบไหนมาเลือกเลยนะคะพี่รัฐก็จัดแต่งให้เช่นกันรวมถึง roll bar นะคะ roll bar ตัวนี้นะคะเป็น roll bar ของ Outlander ซีรีส์ศูนย์สองแปดไม่มีไฟเบรกดวงที่สามนะลูกค้าก็เลือกรับได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็นะคะลูกค้าบางท่านอยากได้สเปคของชิ้นส่วนตกแต่งอย่างเช่นของ Hamer แท้นะคะไม่ว่าจะเป็น roll bar บันไดข้างนะคะรวมถึงกระจังหน้านะคะกันชนหน้ากันชนท้ายต่างๆนะคะพี่รัฐก็จัดแต่งให้กับลูกค้านะคะได้ทุกชิ้นเลยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวนี้นะคะสี่ประตูยกสูงนะคะที่เราจัดแต่งให้กับลูกค้านะคะแล้วก็นำส่งในภาคใต้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้จัดโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะจะทิ้งทวนแล้วนะถ้าเกิดว่าลูกค้าแฟนเพจพี่รัฐที่ดูอยู่เห็นแล้วแหละว่าทางมิตซูเราเริ่มมีไททันนะคะคอนเซปต์ เอ็กซ์ อาร์ ที นะคะตัวใหม่แง้มมาละแล้วก็จะเปิดตัวกันในเดือนกรกฎานี้นะคะถ้าท่านใดอยากได้โมเดลนี้นะคะรูปลักษณ์ไททัน สองพันยี่สิบสาม แบบนี้นะคะรีบเลยนะเดี๋ยวหมดนะคะต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวหมดไม่ทันแน่ๆถ้าสนใจนะคะ inbox สอบถามมาหาพี่รัฐหรือว่าโทรด่วนมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ หนึ่ง สาม เก้า สอง นะคะเบอร์นี้เบอร์เดี่ยวเบอร์เดิม add ไลน์มาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ